ขั้นตอนที่2แยกตัวประกอบน้องๆช่วยพี่หน่อยสิว่ามันแยกได้ใครบ้าง ก้อนเนี้ยเนี่ยช่วยพี่หน่อยสิ ว่ามันแยกได้ใครบ้าง คือถ้าสุดท้ายแยกผิดก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไปแก้อ่ะสมมติพี่ไม่รู้มั่วๆเลยไงพี่เห็นแล้ว ข้างหน้ามันเป็น 4x กำลัง2เว้ยเดี๋ยวกูซัด2กับ2เลย อันนี้พี่ทำแบบนี้นะ 2x กับ 2x แล้วพี่ก็มองว่า ข้างหลังมันเป็นบวก3อ่ะ แสดงว่าเวลาเราแยกมันเต็มที่3กับ1อ่ะแล้วตรงกลางมันรวมกันได้ลบอ่ะพี่ก็เลยมองว่างั้นมันน่าจะลบ3กับลบ1ป่ะ แล้ววิธีเช็คอย่างนี้ว่าถูกหรือผิด น้องเอาตัวไกล ฟังให้ดีนะใครไม่คล่องดูนะเอาตัวไกลคูณตัวไกล เอาเครื่องหมายมาด้วยนะตัวไกลคูณตัวไกลตัวไกลคูณตัวไกลมันเป็น 2x คูณลบ1เป็นลบ 2x แล้วน้องก็ไปบวกตัวใกล้ ตัวนี้คือตัวใกล้กับตัวใกล้คูณกันซึ่งลบ3กับ 2x มันคูณกันได้ลบ 6x แล้วน้องเราเอาลบ 2x กับลบ 6x บวกกันได้ ลบ 8x ถ้ามันไม่เท่ากับตัวตรงกลางเราแยกผิดอันนี้คือพี่แยกผิด รู้เรื่องไหมถ้ารู้เรื่องพิมพ์5ให้หน่อย อันนี้คือพี่แยกผิด เพราะว่ามันไกลไกลใกล้ใกล้รวมกันแล้วมันไม่ได้ตัวตรงกลางอ่ะอันนี้คือพี่แยกผิดถ้าแยกผิดก็แค่ไปแยกใหม่ ไม่มีปัญหาพี่แยกผิดออกบ่อย ทันนะอันนี้คือวิธีเช็คนะขอค่อยๆไปนิดนึงเพราะว่าถ้าอันนี้มันออกแน่ๆแล้วอยากให้เราแบบเก็บคะแนนได้แน่ๆ งั้นอันนี้พี่ตัดนะเพราะว่าผิดทางแล้วมีน้องช่วยหลายคนขอบคุณมาก แสดงว่าพี่เปลี่ยนมุกใหม่แล้ว งั้นไอ้ 4x อะพี่ขอญาตนะขอเป็น2เอ้ยขอเป็น4กับ1ก็เมื่อกี้2กับ2แล้วมันไปไม่รอด มันไปไม่รอดอ่ะ ขอ 4x กับ x แล้วกัน แล้วเครื่องหมายเป็นน้อยกว่า0ข้างหลังต้องเป็น3กับ1เพราะว่ามันคูณกันได้บวก3ต้องเป็นลบ3กับลบ1ทันไหม อ่ะ งั้นโซนนี้คือลบ3โซนนี้คือลบ1วิธีเช็ค มาวิธีเช็ค น้องก็เอาไกลกับไกลคูณกัน 4x กับลบ3ได้ลบ 12x ทันนะแล้วก็บวกกับใกล้กับใกล้คูณกันลบ1กับลบ x คูณกันได้ลบ x แล้วน้องก็เอา2คนนี้รวมร่างกันมันจะเป็นลบ12กับลบ1รวมกันได้ลบ 13x ซึ่งข่าวดีมันเท่ากับตรงกลางพอดีแสดงว่าถูกต้อง